ด้วยท้ายด้วยขบวน
ตำนานบุญบั้งไฟเนื้อในเป็นวิทยาศาสตร์
บั้งไฟเลนะครับเป็นบั้งไฟสวยงามตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ
ปราชญ์ฉลาดฝากไว้ให้คิดเอง สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสารสวนชวนคิดวันนี้
มี
จะนำสิ่งดีๆเกี่ยวกับงานบุญบั้งไฟ
พญานาค อ้าปากกระไดพี่น้อง พ่นน้ำให้แหน่
ของ
น้ำเมิด
ชาวจังหวัดยโสธรปี 2518เอามาฝากท่านจริงๆแล้ว
อันวัดว่างหันน้ำเมิดด้วยครับ วัดนี้น้ำเมิดบ่นอวัดกลางครับ
ในงานบุญบั้งไฟนี้มีกิจกรรมเด่นๆทุกกิจกรรม
น้ำเมิดหรอบ่วัดกลางไหม
น่าสนใจทั้งสิ้น
อันนี้เป็นขบวนบั้งไฟนะครับจากวัดกลางศรีไตรภูมิเฮานะครับ
จะขอยกตัวอย่างเอาคุ้มบ้านเหนือ วัดสิงห์ท่า
ประดับลายเขียนลาย
มาเป็นตัวอย่าง
สวยงามจากคุ้มวัด
ให้ท่านที่เคารพ
ศรีไตรภูมินะคะ
ได้รับชมแต่ว่า
บัง ไฟประปลายไผ่ดอกไม้ทองป้าด
ฝากก่อนนะครับว่าก่อนที่จะไปชม การฟ้อนรำในขบวนแห่บั้งไฟของคุ้ม
ตกแต่งประดับ
พญาคันคาก
บ้านเหนือวัดสิงห์ท่า
ประดาอย่างสวยงาม
อยากจะฝากท่านเป็นการ
ใช่ครับ
ตามด้วยขบวนรถแห่
เน้นกรณีพิเศษนั่นหมายความว่า ตำนานบุญบั้งไฟนั้น ท่านเอา ความเชื่อมานำ เนื้อในเป็นวิทยาศาสตร์ ล้วนๆจึงฝากประเด็นไว้ในช่วงนี้ก่อนว่าตำนานบุญบั้งไฟเนื้อในเป็นวิทยาศาสตร์ปราชญ์ฉลาดฝากไว้ให้คิดเอง <laughs> ท่านเอาความเชื่อมาก่อนเหมือนกับศาสนาใหญ่ๆในโลกบางศาสนา เช่นศาสนาคริสต์อย่างเงี้ยท่านเอาความเชื่อ มาเป็นตัวดึงดูดเอาความเชื่อเป็นหลักเอาความเชื่อมานำหน้า แต่เนื้อในของศาสนานั้นเต็มไปด้วยสติปัญญาล้วนๆอันนี้ เรื่องศาสนานะท่านเอาความเชื่อมาก่อน อย่างศาสนาคริสต์เนี่ยนะครับ แต่เนื้อในท่านเป็นเรื่องของปัญญา เช่นเดียวกันกับตำนานบุญบั้งไฟจึงอยากจะย้ำอีกว่าตำนานบุญบั้งไฟเนื้อในเป็นวิทยาศาสตร์ปราชญ์ฉลาดฝากไว้คิดเองนั้นหมายความว่า เรื่องตำนานบุญบั้งไฟนั้นมันเป็นนิทานปริศนาภาษาสัญลักษณ์ ท่านฟังแล้วตรองดูนะว่าใช่ไหมบุญบั้งไฟตำนานบุญบั้งไฟนั้น เป็นนิทานปริศนาภาษาสัญลักษณ์คือเนื้อในเป็นวิทยาศาสตร์เต็มๆเลย ดูตัวละครสิ เอาตัวละครตัวอย่าง พญาคันคากนี่คือผมขนานนามท่านว่าพญาพฤกษามหาโพธิสัตว์พญาคันคากหมายถึง ป่าไม้ป่าไม้ ส่วนพญาแถนคืออะไรพญาแถนคือกฎของธรรมชาติ กฎของธรรมชาติเฉียบขาด เฉียบขาดเพราะอะไรเฉียบขาดเพราะว่ามี พญาคันคาก พญาคันคากมีป่าโคมเนาไพรเต็มบริบูรณ์ไปหมดมีหรือ พญาแถนจะไม่ยอมแพ้ ซึ่งพญาแถนก็คือกฎธรรมชาติเมื่อมีป่าโคมเนาไพรเต็มไปหมดทั้งโลก เมื่อ ป่าไม้เต็มไปหมด ทั้งโลก มีหรือ ฝนจะไม่ตกนั่นหมายความว่าเมื่อ พญาคันคากซึ่งตัวแทนพญาคันคากก็คือป่าไม้เมื่อมีพญาคันคากคือมีป่าไม้ พญาแถนก็ต้องปล่อยฝนหมายถึง กฎธรรมชาติต้อง บันดาลฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล นี่ มันเป็นระบบนิเวศ พญาแถน สั่งให้พญานาค โปรยฝนลงมา พญานาคคืออะไรรู้ไหมพญานาคคือสายฝน พญานาคคือเมฆหมอกสายฝน แล้วส่วนบั้งไฟคืออะไร บั้งไฟคืออุณหภูมิโลกอุณหภูมิโลกอุณหภูมิมันต้องพอเหมาะอุณหภูมิจะพอเหมาะต่อเมื่อมัน มีอะไร มีพญานาคคือมีป่าไม้ป่าไม้ดีอุณหภูมิก็พอเหมาะ อุณหภูมิพอเหมาะนั่นแหละ ความร้อนของอุณหภูมิโลกนั่นแหละคือบั้งไฟ ถ้าบั้งไฟ จุดขึ้นไปเนี่ย นั่นหมายความว่าอุณหภูมิพอเหมาะ ฝนจึงจะโปรยปลายลงมา <laughs> คนแก่โบราณบอกว่า วันนี้ทำไมร้อนอดเอาอย่างวะ หรือว่าฝนจะตกนั่นหมายความว่าบั้งไฟคืออุณหภูมิโลกมันมาปรากฏ จากนั้นฟ้าฝนก็ โปรยปลายลงมาตามบัญชาของ พญาแถนเพราะพญาแถนคือกฎธรรมชาตินี่คือระบบนิเวศระบบนิเวศ ซ่อนอยู่ในตำนานบุญบั้งไฟ ปลาท่านฉลาดมากท่านเอาความเชื่อมไว้ก่อนถือดูการเดือนหกมา ทำไมจึงมาจุดบั้งไฟขอฟ้าขอฝนเป็นความเชื่อความเชื่อมาแต่เนื้อในความเชื่อนั้น เต็มไปด้วย หลักระบบนิเวศนี่คือ อยากจะฝากท่านไปตรองดูนะ ย้ำอีกว่าตำนานบุญบั้งไฟ เนื้อในเป็นวิทยาศาสตร์ปลาฉลาดฝากไว้ให้คิดเองเอ้าต่อไป ชมการฟ้อนรำอันอ่อนช้อยสวยงามของพี่น้องชาว คุ้มบ้านเหนือวัดสิงห์ท่า ปีที่แล้ว ก็เป็นแชมป์เก่านะเนี่ย ขณะนี้เป็นแชมป์เก่าดูสิว่าแชมป์เก่า ปีนี้ไม่แน่อาจจะคว้ารางวัลอีกก็เป็นได้ <laughs> เอ้า ติดตามรับชมรับฟังหากพี่น้องเห็นว่า สารนี้ น่าดูน่าชม ชื่นชอบหากพี่น้องชื่นชอบแชร์หรือ ส่งไปให้ญาติมิตรท่านได้รับชมด้วยจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ส่งเสริมกิจกรรมดีเด่นของพี่น้องชาวยโสธร เชิญชม การฟ้อนรำในขบวนแห่ของคุ้มบ้านเหนือวัดสิงห์ท่าได้ณบัดนี้ขอบคุณครับ
ขอองค์เทวาสถิตฟากฟ้า พรจงนำคำวานเพลงวอนผ่านบทกลอนเพ่งผล ประสิ ใจข้าตั้งว่าผู้แนวเลิศล้วนโลกาทั่วทิศจองก้อนแก้วให้เน่าแนบชิดประสิทธิชัยเธอไทยสยาม ก้องเกียรติพระนามผู้เขต สยามด้วย เธอ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คุ้มบ้านเหนือวัดสิงห์ท่า
ถึงเดือนหกช่วงพฤษภาอีสานบ้านนาก็มีบุญบั้งไฟประเพณีดังเดิมเริ่มไว้ โจรบังไฟก็ขอฝนชนละทาน
ไฟแสนและบังไฟลา
สาวบางแอวมันขักแล้วบนฟ้า
จรวดอีสานตำฟ้า สะใจ
สาววัยหนุ่มยืนเป็นพวกโดดได้ทางไกลตาดูข้างตาจีบกันไปถึงทางไล่น้องบนบั้งไฟ บ้านเฮา โอ้ ละนอโอ้ละนอละมาโอ้ละนามาละว่าสถานสุขเจ้ามาหอเจ้าสิขอแพ้ขออายขอลาซานไปซอยเกี่ยวเขาขอน้ำเจ้าเราให้แก่กลุ่มมาหวยมายุงมาหาน้ำบานสาวนาลาละมาแห่มามวนเชิญพนมนามนมามวนเสิงบังไฟ มาเอาบุญบั้งไฟน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้เฮาโอ้พวกเสิงเฮาโอ
โอ้ฮาโอพวกเสือเฮา
โอมพุทโธธัมโมขึ้นเว้า
โอมพุทโธละนะโมขึ้นเว้า
นบเหนือเก่าไหวเจ้าถึงบน
เนื้อเก่า เจ้าถึงบน
ฝูงหมู่คนสิขอฝนจากฟ้า
ผู้คนสิขอฝนจากฟ้า
ย้อนให้หน้าตากาแห่งลา
ย้อนให้หน้าตากาแห่งลาย
ย แตกเป็นลายเป็นไห้คักแน่
เป็นลายเป็นไห้คักแน่
เอาเด้อแม่ลูกสิแห่ขอฝน
เด้อแม่ลูกสิแห่ขอฝน
มาหลายคนมาขอฝนไหลลัง
มาหลายคนมาขอฝนไหลลาง
จูดบังไฟขึ้นหาเจ้าเด้อแทน
บังไฟขึ้นหาเจ้าเด้อแท้
บังไฟตีกองตุ้มเติน
บังไฟที่กองตุ้มเติน
ตุ้มเตินเตินเอินฝนลงมา
เตินละเอินฝนลงมา
ตีห้องหาละพ่อพญาแทนเจ้า
ห้องหาละพ่อพญาแทนเจ้า
ขันข้าเข้าห้องเอาเด้อฝน
เอาห้องเอาเด้อฝ
โอ้
น
เฮา เฮาเฮา
โอ เฮาโอเฮาโอเฮาโอ
โอ้ เฮา เฮาเฮาโอ
โอ เฮาโอเฮาโอเฮาโอ โอ้ยน้องชายสันใจถ้าลงเป็นต่อได้ท่อหักไปพันเหลียวเดียวใจน้องนี่ได้คำมาประทานกาวผู้เบาตามมาด้วยคำบอกต่อยิ่งให้จริงแจ้งเจ็บใจจบเชื่อยาสิเฟืองแต่เน่าอยู่เอามาซ้อนซ้อนอยู่นะ หอดอ่อนจำจอนจ้า ฟ้าเอ๋ยเพิ่นว่าฟ้าห้องไหลไปตามภาษากอ เข็มทองสีได้จอนมาจากแล้วสีได้จอนมาจากแล้วดาเดอแก้วมองที่สาย คำเอ้ยลาลาเด้อเอ้ยอายให้มาลำแลลิงกรรมการสายยิงโปรดพานิ่งแน่เด้อ แข้งเอ้ยสีละคำละหางไฟส่องแสงสีลาลาเด้อเวทีสีได้มาหมอลำรวยรวยรวยได้รางวัลลอตเตอรี่ รวยรวยสุขุสุขคนเด้อ ขอเสียงนางรำหน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับแชมป์เก่าปีที่แล้วด้วยครับ คุ้มบ้านเหนือวัดสิงห์ท่า
พี่น้องเอ๋ยปออยากไล่เรื่องถิ่นพงพันพี่น้องเอาปออยากตะหัวเสือไปย่องผู้อื่นนี่เมื่อนี้ลูกหลานคุ้มบ้านเหนือวัดสิงห์ค่ะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ